นี่เลย London Tower Bridge นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของลอนดอนอีกอันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ที่หน้าบิ๊กเบนนะครับ เพราะว่าทุกหลาย ๆ คนเนี่ย Beerusan ด้วยอ่ะคิดว่าไอ้ตรงนี้มันจะตั้งอยู่หน้าบิ๊กเบน แต่พอมาเจอจริงๆแล้วว่าไอ้ตรงที่นั่งตั้งหน้าบิ๊กเบนคือ Westminster Bridge นะครับ แต่ว่าตรงนี้คือ London Bridge
That's London Bridge.
Which one?
That's London Bridge.
อ๋อเราบอก
You know the story
ตรงนี้คือ London Bridge.
in the cruise that uh, a wealthy American wants to buy a London Bridge,
Yeah. อ่าฮะ
and he thought that one this bridge,
Yes.
and he offered about ten times of the value of the bridge.
อ่าฮะ
And he said, I want a London Bridge.
อ่าฮะ
And the city of London gave that bridge. The original one is in the U- U S A.
อ่าฮะ
But actually, the Americans want to buy this bridge.
อ่าฮะ
That's why he offered ten times of the original price. And the London uh, government, oh, okay, of course, ten times a good offer.
โอเค
Take away the bridge. And the original London Bridge is in the United States.
มันก็มีเรื่องเล่านะครับว่าอันนี้ก็คือ Tower Bridge ใช่ไหมครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่งนี้ก็คือ London Bridge ใช่ไหมครับที่เห็นเนี่ยนี่คือ London Bridge นะครับ แล้วก็อเมริกาต้องการที่จะซื้อสะพาน Tower Bridge จริงๆแล้วก็คือต้องการซื้อซื้อสะพานอันนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขานึกว่าสะพานนี้ชื่อว่า London Bridge ก็เลยบอกว่าขออังกฤษว่าจะขอซื้อ London Bridge ด้วยราคาที่สูง สิบ เท่าของราคาราคาตั้งต้นนะครับ รัฐบาลอังกฤษก็เลย อ่ะ งั้นก็เอาสิ เพราะว่าสะพาน London bridge คืออันนี้ และสูงกว่าตั้งสิบเท่าทำไมจะไม่ขายล่ะ ก็เลยขายให้อเมริกาไป เพราะฉะนั้นตอนนี้สะพาน London bridge เนี่ยก็เป็นของอเมริกานะครับ แต่ว่า Tower Tower Bridge อันเนี้ยก็ยังเป็นของอังกฤษ อเมริกาก็เลยหน้าแหกไปสักนิดนึงนี่ตอนนี้ Beerusan ก็กำลังยืนอยู่ที่หน้า London bridge นะครับกำลังจะข้ามไม่ใช่ London bridge สิ Tower bridge นะครับกำลังจะข้าม Tower bridge เดินข้ามไปเลยเนี่ย I think I need to ข้าม Tower Bridge นี่เลยให้เห็นชื่อของสะพานนี้จริงๆเลยว่ามันไม่ใช่คือ London Bridge มันเป็น Tower Bridge นะครับ Tower Bridge นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง Engine Room นะครับของสะพาน Tower Bridge นะครับ ในการยกสะพานให้มันขึ้นได้อย่างเงี้ยเปิดสะพานได้ เดินมาเยอะแล้วเหนื่อย แล้วก็อยากกินไอติมด้วย ก็เลยผ่านหน้าร้านไอติมวอลนะครับ ซื้อนี่เลย Ben and Jerry ช็อก chocolate fudge brownie นะครับ สามจุดห้า ปอนด์นี่เลยครับ สะพานอันนี้เลยคือสะพาน London Bridge นะครับ ที่เขาร้องเพลงว่า London Bridge is falling down falling down falling down ก็คือสะพานอันนี้เลย อันนี้ Beerusan ก็มายืนที่หน้า Southwark Cathedral นะครับ นี่โบสถ์ Southwark นะครับกำลังจะเดินไปที่ uh, where we gonna go now?
Uh, we're going to Shakespeare Globe and uh, Tate Modern, and we will after that we will pass the Millennium Bridge.
Shakespeare. Yes.
Millennium Bridge.
อันนี้นะครับก็คือ Winchester Palace นะครับ พระราชวังวินเชสเตอร์ แต่เมื่อก่อนเคยเป็นตอนนี้เหลือแต่ซากปรักหักพังของกำแพง เหลืออยู่แค่นี้ ตอนนี้ก็มาถึงที่หน้าโรงละครเชคสเปียร์โกรฟแล้วนะครับ นี่อันนี้คือเชคสเปียร์โกรฟนะครับ ก็จะมีพวก การแสดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้ Beerusan คงไม่ดูแล้วเพราะว่าจะกลับแล้ว ในโรงละครเชคสเปียร์โกรฟเนี่ยนะครับ ก็จะมีการแสดงแตกต่างกันไปแต่ละวันนะครับ อย่างตอนช่วงที่ Beerusan มานะครับเขาก็จะมีการแสดงของอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาจอร์เจียนะครับ ก็คือจะเป็นคนที่อยู่ในแถวแถวจอร์เจียนะครับ จะพูดนี้กัน ตั๋วก็ราคา ห้า ยูโรนะครับ ที่ถูกที่สุดที่เมื่อกี้เห็นนะครับ อันนี้ก็คือตัวโรงละครนะครับ เขาอยู่ตรงข้างในนี้เลย อันนี้นะครับก็คือสะพาน Millennium Bridge นะครับ ก็คือเป็นสะพานอันต่อไปที่ Beerusan จะข้ามนั่นเอง ให้ดูสถาปัตยกรรมของสะพานนะครับ ก็คือจะเป็นทรงโปร่งๆเลยนะครับ ซึ่งคนออกแบบเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาออกแบบมาปุ๊บเนี่ยพอเปิดใช้แล้วเขาก็คนข้ามปุ๊บแล้วมันแกว่งมากๆเลยนะครับเขาก็เลยมีการซ่อมแซม แต่ซ่อมมาอีกทีนึงก็ไม่มันก็ไม่ได้อยู่ดี มันก็ยังแกว่งอยู่ทีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาออกแบบเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะแบบที่เขาออกแล้วล่ะ มันเป็นเพราะว่าการเดินของคนลอนดอนเนี่ยทำให้สะพานแกว่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นโจ๊กที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นใต้สะพาน Millennium Bridge นะครับ ตอนนี้ครับ Beerusan ก็อยู่บนสะพาน Millennium Bridge นะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดมองเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นโบสถ์เซนต์พอลนะครับ หรือเซนต์พอลคาธีดรัลนั่นเองนะครับ มาเรามาข้ามสะพาน Millennium Bridge กับ Beerusan เลยนี่โบสถ์เซนต์พอล
It's me. Oh yeah.
มนุษย์ล่องหน ดูสิไม่มีหัวด้วยอ่ะ นี่นะครับ ตามลอนดอนนะครับ ก็จะเจอขนมอย่างนี้เยอะแยะเลยนะครับ Let me try. อ๋อ มันก็คือขนมถั่วนั่นเองขนมถั่วอบน้ำตาล สองปอนด์ นี่ก็เดินมาใกล้กับโบสถ์เซนต์ปอลแล้วนะครับนี่นี่คือโบสถ์เซนต์ปอลนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนี่ อันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ถ้าเกิดจะเข้าก็ต้องเสียตังค์นะครับถ้าเกิดใครอยากเข้าฟรีนะครับก็ให้มาวันอาทิตย์ได้นะครับก็จะให้เข้าฟรีได้เหมือนกัน ก่อนจะกลับนะครับ Beerusan ก็แวะมาช้อปปิ้งที่ร้าน Harrods นะครับซึ่งอยู่ที่สถานีที่ชื่อว่า Knightsbridge นะครับ ก็นั่งรถ tube มานะครับแป๊บเดียวก็ถึงที่ Knightsbridge แล้วนะครับนี่ห้าง Harrods เลยนะครับ ของจะแพงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยตึกห้าง Harrods นะครับ ห้างหรูเลิศของลอนดอนนะครับ
Uh, there's uh, Diana and
ตอนนี้ Beerusan ก็อยู่ในห้างแฮร์รอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้างสุดหรูมา เดินเฉิดฉาย
You like look like a pregnant woman.
Yeah คือการ์ดเขาบอกให้ Beerusan เนี่ยเอากระเป๋าไว้ด้านหน้าไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้โซนน้ำหอมนะครับหอมมากๆดูมี chandelier ข้างบนด้วย อันนี้ก็เป็นอ่า Egyptian style ครับ Egyptian escalator นะครับ Why is called Egypt?
Uh, because the owner is the Mohammed Al Fayed and he's the Egypt.
อ่า เพราะว่าเจ้าของเป็นคนอียิปต์นั่นเองก็เลยทำตรงนี้เป็นอียิปต์นะครับเดี๋ยวเราไปดู memorial ของเจ้าหญิงไดอาน่ากัน อยู่ในที่นี้แหละ
This is the memorial.
ก็ลงมาชั้นใต้ดินนะครับ นี่อันนี้เลยเห็นละเป็น memorial ของเจ้าหญิงไดอาน่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า memorial ของเจ้าหญิง ไดอาน่า กับโจดี้อัลฟาเยสนะครับ ที่สิ้นพระชนม์ตายด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวน ที่จะใช้ น่าจะใช้หมั้นเจ้าหญิงไดอาน่านะครับ ตรงนี้แหวนเพชรวงนี้ นี่นะครับ ตรงหน้า Memorial นะครับ ก็จะเป็น สถานที่ที่ตกแต่งเป็นสไตล์ของอียิปต์นั่นเองนะครับ จะมีนี่ด้วย หน้าฟาโรห์นะครับ อันนี้ให้ดูรอบๆ
Japan is very strict.
นี่ครับ มื้อเย็นก่อนกลับนะครับ Beerusan ก็แวะร้านคาบับนะครับ สั่งคาบับ แกะกินนะครับ คาบับเนื้อแกะเนี่ย ดูดิคาบับเนี่ยกินยากมากเลย Beerusan ต้องทลายกองผักมาก่อนเนี่ยแล้วดูดิจากข้างหลังมันก็ร้อนมากเลยเพราะน้ำมันรั่วไปอีกกินยากจริง กินยากสุดๆ
And set. Good.
เนื้อเนื้อก็เนื้อก็กินยาก แต่ก็
Yeah.
รสชาติแปลกดี กินกับน้ำนี่เลย Tango Orange ก็คือแฟนต้าน้ำส้มนั่นแหละ
はい。
ได้เวลากลับแล้วนะครับ ตอนนี้ Beerusan ก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่สนามบิน เกตวิกนะครับ ลอนดอนเกตวิกครับ วิธีการไปเนี่ยก็คือมีได้หลายทางนะครับ แต่ว่า Beerusan เลือกทางที่ถูกที่สุดก็คือใช้รถ Easy Bus นั่นเองนะครับ ก็มี ซื้อตั๋วมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคาเท่าไหร่อ่ะ สี่จุดสี่เก้า ยูโรนะครับ ก็นั่งประมาณชั่วโมงครึ่งจากตรงนี้ถึงสนามบินครับ Beerusan ก็กลับถึงดับลินแล้วนะครับกำลังเดินลงเครื่องบินมานะครับ นี่เดินอยู่ใต้ปีกเครื่องบินเลยเนี่ย ก็ดีเหมือนกันลอนดอนนะครับสามวันสองคืน รู้สึกว่าลอนดอนเนี่ยมันคล้ายๆกับดับลินเลยเพียงแต่ว่า จอกแจ๊กจอแจกว่านะครับ มีผสมทั้งอ ของใหม่ของเก่าเยอะแยะไปหมดเลย ไว้คลิปหน้าจะพาไปไหน แล้วติดตามชมตอนต่อไป วันนี้กลับบ้านละ บ๊ายบาย